สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังเล็งหารถครอบครัวไว้ใช้งานทุกท่านนะคะ วันนี้ทรายมัดรวม Fortuner ให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 2.4V เครื่อง 2.8V ขับ 4 ตัว Sigma 4 หรือจะเป็นโฉม TRD เราก็มีให้ได้เลือกได้ชมกันนะคะ ท่านไหนกำลังเล็งหาอยู่วันนี้ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวทรายพาเลือกพาชมบอกเลขไมล์ บอกราคาบอกอัตราค่าผ่อนทั้ง 4 คันนี้เลยสวยมากทั้ง 4 คันนะ ไปดูคลิปเต็มได้เลยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังเล็งหารถครอบครัวไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทรายกระบะมือสองนะคะ กับสายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับ Toyota Fortuner มีให้เลือก 4 แบบ 4 คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉม 2.4 ปี 2018 นะคะ หรือว่าจะเป็นโฉม 2.8 ขับ 4 ตัว Sigma 4 นะคะ ตัว TRD เราก็มีให้พี่ๆได้เลือกชมกันตัว Max สุดเลยนะคะ สนใจเดี๋ยวเราไปดูไปชมกันได้เลยขออนุญาตเริ่มต้นจากคันนี้เป็นคันแรกเลย ราคาดีที่สุดเดี๋ยวพาชมก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner เครื่อง 2.4V ขับ 2 นะคะ รถปี 2018 คันนี้รถบ้านมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ 100,000 กับ 8,000 โลเท่านั้นราคา 859,000 บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกใดๆ มีไปให้ครบนะคะ slope สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมคมเงาเงา รถคัดเกรด A รถบ้านมือเดียวไม่มีประวัติตัดต่อโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ slope สันเหลี่ยมประตูหน้าประตูหลังยาวไปจนถึง body ช่วงหลังคมคมเงาเงาเนาะสะท้อนแสงอย่างดีเยี่ยมนะคะ เอารถมาถ่ายใน backdrop นะคะ แสงไฟจัดเต็มถ้ามีรอยบุ๋มๆเห็นก่อนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ 859,000 ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มอยู่ที่ 14,800 บาทเท่านั้นนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง ภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ เบาะ คันนี้นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้ามีระบบกันหนีบด้วยนะคะ โครงหลักรถใดๆต่างๆ เดิมๆนะคะ สีน็อตเป็นสีเดียวกันทั้งหมดไม่เคยเปลี่ยนน็อตไม่เคยเปลี่ยนฝาท้ายมาเลย กล้องถอยก็มีไปให้ได้ใช้นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นล้อขอบ 18 นะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2020 นะคะ หน้ายางนิ่มๆ ดอกยางมีนะคะ หรือท่านไหนอยากจะให้ service ส่วนไหนเพิ่มแจ้งมาได้เลยนะคะ เรามี service แบบว่า สมมติเนาะสมมติตรงนี้มีรอยขูดขีดใดๆต่างๆ เราเก็บงานให้อีกนะคะ แบบไม่มีค่าใช้จ่าย service ของเหลวให้นะคะ เช็คระยะให้นะคะ คันนี้สมควรที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเราก็เปลี่ยนให้นะคะแอร์แบ็กมี 7 ใบนะคะ ความปลอดภัยดีเยี่ยมเลย เป็นรถครอบครัวที่สวยน่าใช้อีก 1 คัน ราคาดีด้วย ไมล์100,000 กับ 8,000 โลเท่านั้นราคา 859,000 บาทนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มอยู่ที่ 4,800 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคนะไปในคันถัดไปนะคะ คันนี้ไปที่สีบรอนซ์เทากันบ้าง บรอนซ์เงินไปเรียบร้อยแล้วเนาะคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เทาสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner เครื่อง 2.4 V นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 61,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ไมล์ 61,000 กิโลนะคะ ราคา 949,000 บาทค่ะพี่ๆ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ 949,000 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มอยู่ที่ประมาณ 17,000 บาท 3621 นะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน อันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime running light เป็นแบบหลอด LED แล้วเรียบร้อย ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ ก็มีให้ได้ใช้นะ สวยๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะ พร้อมกรอบสีโครเมียม slope สันเหลี่ยม ตัวแก้ม ฝากระโปรง คมๆ เงาๆ นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ rack หลังคา มีไปให้ครบๆนะคะสำหรับ rack หลังคา บางท่านอาจจะไม่ได้นะคะ ไปซื้อรถมือสองที่อื่น คือขายตามสภาพอะไรแบบนี้เนาะ ให้เราหาใส่กันเองไม่ได้นะ คันนี้ที่นี่ต้องมีครบๆเลย รถเอาไปต้องพร้อมใช้พร้อมขับนะคะ ถ้าไหนสนใจนะ อยากได้รถครอบครัวสวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานติดต่อมาหาทรายได้เลย 096-825-6647 นะคะ ฝาทงฝาท้ายใดๆนะคะ ก็คือเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันเนาะข้อดีนะคะของฝาท้ายที่เป็นรถปี 2018 ขึ้นไป คือฝาท้ายของเขาจะปรับปรุงเป็น gen ที่ 2 ไปแล้วเรียบร้อย gen ที่ 2 คืออะไรนะคะ ความฝาท้ายเนี่ยจะปิดเงียบกว่าเดิมนะคะ ระบบการหนีบใดๆต่างๆ ก็คือมีอยู่แล้ว แต่ก็คือเป็นฝาท้ายที่เงียบกว่าเดิมเนาะเดี๋ยวลองปิดให้ดูนะคะ เวลา พับเข้าไปเนี่ยเขาจะปิดกรึบนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แบบนี้เนาะคือฝาท้าย gen 2นะคะ ซึ่งระบบการหนีบก็คือมีอยู่แล้วเนาะไฟทงไฟท้ายใดๆนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding Light Guiding คืออะไรนะคะ ตรงนี้จะเป็นโคมนำแสงจะเป็นเส้น 2 เส้นแบบนี้นะคะ เวลาเราเห็น Fortuner ขับในระยะกลางคืนเนาะระยะไกลก็คือเป็นเอกลักษณ์สุดๆนะคะสำหรับโฉมนี้ สปอยเลอร์ดำมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เสาอากาศเป็นแบบ ฉลาม shark ครีบฉลาม shark fin แบบนี้นะคะ ตัวถังเดิมขอรับประกันตรงนี้เลยนะคะ ว่าตัวถังเนี่ยคือเป็นงานเดิมแท้ไม่มีตัดต่อโครงสร้างใด ๆ เด็ดขาดนะคะ ท่านไหนสนใจนะติดต่อมาหาทรายได้เลย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มอยู่ที่ 17,000 บาท ได้รถปี 19 ไมล์61,000 เอาไปใช้เลยนะคะ 096 825 6647 นะคะ เอามาคันถัดมานะคะ คันนี้มีความแตกต่างอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Fortuner ขับ 4 ตัว Sigma 4 นะคะ เครื่อง 2.8 คันนี้เป็นรถปี 2019 เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 123,000 กิโลนะคะ ตัว 2.8 ขับ 4 ตัว Sigma 4 มันต่างอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แน่นอนช่วงล่างขับ 4 กับขับ 2 ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว และภายในนะคะ คันนี้ภายในจะได้เป็นสีส้ม ส้มอิฐ ส้มสว่างแบบนี้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งความแตกต่างของคันนี้ก็คือเห็นชัดอยู่แล้วเนาะ ภายในสว่างมากนะคะ และราคาคันนี้ดิฟกันแค่ 30,000 เท่านั้นเองนะคะ 979,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มอยู่ประมาณ 17,000 18,000 17,000 ปลายนะคะ ประมาณนี้นะ ฟรีดาวน์ได้ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นผ่อน 4 ปีนะคะ อยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะ ท่านไหนอยากฟรีดาวน์ขออย่างเดียวเลยนะคะ เป็นพนักงานประจำรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ซึ่งคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก 17,000 18,000 เนาะ ขอสัก 36,000 ถึง 40,000 บาทนะคะ ประมาณนี้ออกคนเดียวจบเลยนะคะส่วนฝาท้ายนะคะ ใดๆต่างๆ ช่วงท้ายเดิมแน่นอนโลโก้ตัว Sigma 4 นะคะ ก็มีติดไปให้ 2.8 นะคะ คาดเอว Fortuner นะคะ สีโครเมียมไม่มีลอกไม่มีเงานะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า ขออนุญาตเปิดเช็คทุกคันเลยแล้วกันเนาะ ตัวฝาท้ายเนี่ยคือเวลาเปิดนะคะถ้าโช้คไม่ดี จะมีเสียงหนึ่งนะเสียงดังมากนะคะ แต่อันนี้คือเงียบๆเลยนะ ระบบไฟฟ้าใช้งานปกติดีทุกจุดนะคะ ช่วงแถว 3 แน่นอนเราทราบกันดีอยู่แล้ว Fortuner ถ้าไม่อยากจะใช้งานพื้นที่เบาะนั่งตรงนี้สามารถพับและแขวนขึ้น เพิ่มช่องเก็บสัมภาระได้อีกนะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้นะขับ 4 ตัว Sigma 4 เลย ตัวเครื่องใดๆนะคะ เครื่องใหญ่เครื่องดีนะ อัตราเร่งดีมาก ช่วงล่างก็ดีนะสำหรับโฉมนี้ มี warranty หลังการขายให้เหมือนเดิมนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อมาหาไซได้เลย 096 825 6647 นะคะ ในส่วนถัดไปนะคะ คันนี้ไฮไลท์ของเรา Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง 2.8V ขับ 4 ตัว Sigma 4 เหมือนกันนะโฉมนี้เป็นโฉม TRD เลย ความต่างระหว่าง TRD กับไม่ TRD มีอะไรบ้างนะคะ ช่วงล่างเนี่ย ช่วงล่างเฉพาะของ TRD นะ ช่วงล่างแบบเฉพาะของ TRD เลย ปรับหนืดกว่านุ่มกว่านะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อขอบ 20 ลวดลายเฉพาะของ TRD เช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง 4 ล้อสภาพสวยงามสวยเงามากนะคะสเกิร์ตหน้าใดๆต่างๆ มีติดไปให้นะคะ ทรงหล่อดุดันมากสำหรับคันนี้ ได้รถปี 2019 นะคะ ราคา 1,100,000 บาท 1,100,000 บาท ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มอยู่ที่ประมาณ 18,000 19,000 เท่านั้น เลขไมล์ 85,000 กิโลนะคะ ล้อสวยมากนะ เวลาจอดเทียบขวาเทียบซ้ายไม่มีรอยขูดขีดกับขอบฟุตบาทใดๆนะคะ ภายในนะคะต่างมาก คนละโลกนะคะสำหรับภายในคันนี้นะ เป็น เครื่องเสียง JBL ทั้งคันนะคะ ขออนุญาตเริ่มจาก tweeter เลยลำโพง JBL นะคะ เครื่องเสียง JBL ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับออโต้แล้วเรียบร้อย กล้องถอยเซ็นเซอร์มีติดไปให้ ภายในเป็นเบาะสีดำตัดแดงแบบนี้นะคะปรับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งแล้วเรียบร้อย พวงมาลัย multifunction ปุ่ม auto start stop นะคะ มีติดไปให้ traction control eco mode power mode ก็มีให้ได้ใช้กันด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้นะ รีบติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ 096-825-6647 นะคะ รถครอบครัวเดินทางไกลเป็นครอบครัวเดินทางใกล้ๆก็สะดวกนะคะ เดินทางไกลแนะนำเลยสำหรับ Fortuner นะ ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะคะนี่นะพักแขนถ้าไม่พักแขนอยากวางแก้วกด 1 ครั้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ท่านไหนสนใจนะห้ามพลาดเลยสี่คันนี้นะคะ มีคันไหนถูกใจบ้างไหมดูมาถึงตรงนี้น่าจะชอบ Fortuner กันพอสมควรเลยใช่ไหมคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาหาทรายได้เลยนะ หรือท่านไหนอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาทดลองขับทรายเรียนเชิญเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี้เองย่านมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ